อันนี้เมนูอะไรครับ
เรื่องท้อค่ะเรื่องท้อแหละ
มัน ผัดซีอิ๋วเส้นหมี่
เราจะท้อทำไมครับ
ไก่
เราไม่ใช่ลิงนะครับ เราไม่ถือลูกท้อ
เราไม่ถือลูกท้อใช่ไหม
<laughs>
เราถือลูกกอล์ฟ
ใช่ปลาเลย โอ้โห
ท้อทำไมบ้านเราก็มี ข้างนอกก็มี
โอ้โหผัดซีอิ๊วใครกินเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันบริษัทยืมไหมค่ะ
ว้าว โอ้โห มาซื้อข้าวได้ของฝากกลับไปอีกน่าตีมาก
เป็นคนที่น่ารักมากค่ะ ให้น้องๆฝากด้วย ไม่ใช่อะไร
อุตส่าห์
ไม่ใช่หรอกเรื่องของเรื่องแม่ค้าขี้เกียจตากแดดไป
อุตส่าห์โทรถามแล้วนะว่าจะซื้อข้าวไหม
จัดการเลยนะ
เออ โอเค
ร้านนี้จะผัดไม่เหมือนคนอื่นนะ
ครับ สูตรใครสูตรเราไม่ว่ากัน นะครับ พ่อครัว หมองนั่งกินกับกว้างนะครับร้านเพิ่น ทัวร์รถบัสมาลงรถนั่งได้เบิด เสริมโตะยาวฮอดทั้งหลังพุ่นสิเบิดซะบ่
อยากจะบ่มีลูกค้าเหรอ
แม่นย้านแต่บ่มีลูกค้ามาแล้วว่ะ โอ้โฮไข่เจียวก็น่ากินนะน่ะ ไข่เจียวอันนี้อะไรเนี่ย
ยำวุ้นเส้นรวม
อ๋อยำ โอ้น่ากินนะนะ
สงสัยคนถ่ายเริ่มหิวข้าวแล้วมั้ง
ยังครับ เฮ็ดเทื่อเดียวสามเตาสี่เตาเลย อ๋อแล้วก็ผัดให้มันแห้ง อันนี้ ยำนะครับโอ้เข้าท่าเข้าท่าถูกต้องเพิ่นบ่เอาส้มบ่
ปรุงยำ แมน มันเป็นสมใจยำ
เออ
ไม่เอาเปรี้ยว
ไม่เอาเปรี้ยวก็ไม่ใส่มะนาวเท่านั้นแหล้ว
เปรี้ยวอยู่แต่คือไม่เปรี้ยวมากไง
เออ
เฮ็ดไป
แล้วแต่ความชอบนะครับ
แมน
โอ้แต่แซ่บก็แซ่บ อันนี้ก็จะเป็นราดหน้า
แล้วแต่ความชอบของลูกค้าตามใจลูกค้าจ้า
ซีอิ๊วผัดซีอิ๊ว
เอ๊ยผัดซีอิ๊วราดหน้าเปล่านะ
อ้าว ของใหญ่หมดเหรอ
โอ้ น่ากิน เสร็จเรียบร้อยนะครับ
คนขายเริ่ม
คนขายเริ่ม
อยากกินอยากกินทุกอย่างแล้วตอนนี้
โอเคนี่นะครับ ฝากด้วยนะครับทุกคน ร้านเพิ่นอยู่นี่ล่ะ แม่ค้าก็เลย
ลืมดูหอมใหญ่หมด
พูดนะป๊าดไปกินแต่แซ่บ เพิ่นสั่งจักกล่องครับนี่
ต้องอ่านยำสองกล่องเฮ็ดเทื่อละกล่อง
อ๋อ
เฮ็ดร่วมกันบ่ได้มันบ่แซ่บ
มันจะเพี้ยน
แม่นบ่แม่นมันบ่แซ่บ
โอเค
ค่อยๆทำไป
นี่ครับร้านเพิ่นเฮ็ดให้เทื่อละอันเพราะว่ามันสิ บ่แซ่บนะ โอ้ ก็แซ่บอยู่เด้อเนาะ
แม่นเมนูนี้เธอยังไม่เคยกินใช่ไหม
กินแล้ว
อ้าวมีสั่งไปแล้วเหรอ?